ครับผมชื่อเด็กชายปุณณคารวินชื่อเล่นชื่อน้องอั่งเปาวันนี้น้องอั่งเปาจะมาอ่าน อันนี้ให้แม่ครูฟังครับ ทวิน
ถ
อ่าน
วิล
ถวิลอ่านว่าถวิลถนนอ่านว่าถนน ถนอมอ่านว่าถนอม ถลอกอ่านว่าถลอก ถลา
ถลา
ถลาอ่านว่าถลา
เบิ่งทางขวามือ คันอ่านทางหน้าบ่ได้
ผ นวด
อ่า
เบิ่งทางหน้าอ่านทางหน้าบ่ทันออกก็เบิ่งทางซ้ายเบิ่ง
อ่านว่าผนวด
อ่า
ทางขวามือ
ผยองอ่านว่าผยอง
อ่า
นั่นแหละ
ผนึกอ่านว่าผนึก
เออ
อืม
เบิ่งทางขวามือคันอ่านทางหน้า
ตวาด
อ่า
อ่านว่าตวาด ตะเลิด อ่านว่าตะเลิด
อ่า
ตลาดอ่านว่าตลาด สนิมอ่านว่าสนิม สนองอ่านว่าสนองเสมออ่านว่าเสมอ เสนออ่านว่าเสนอ โสน
อันนี้อ่านใหม่นี้สมอง
นี่นะเบิ่งพวกครับ
สมอง
พวก
อ่านว่าสมอง
อืม
อักษรนำ
เสนอ อ่านว่าเสนอ
สโหน
สนูอ่านว่าสนูสนาม
อืม
อ่านว่าสนาม สนามอ่านว่าสนาม สนิทอ่านว่าสนิท สนุก อ่านว่าสนุก
อ่า
สนม
อ่า
เบิ่ง
อ่านว่าสนมสลักอ่านว่าสลัก
สลัด
สลัด
เบิ่งทางขวามือ
อเนก
อเนกอ่านว่าอเนก อารามอ่านว่า
อาราม
อารามอ่านว่าอารามอร่อยอ่านว่าอร่อย
เบิ่งทางขวา
อนาถ
อนาถอ่านว่าอนาถ
เบิ่งทางขวามือ
อ่ะ
ตลก อ่านว่าตลก
อ่า ตลก
ตลอดอ่านว่าตลอด องุ่นอ่านว่าองุ่น
เบิ่งทางขวามือ
งอกงิก
บอกวิธีคิด
หงาย